วันนี้อยากเป็นลูกฝรั่งไงอยากกินขนมปังในเซเว่นนะผมซื้อมา 3 อันนะครับ คือพายไก่พายไก่ไข่เค็มและพายผักโขมนะครับวันนี้เป็นพายผักโขมนะทุกคนไส้แน่นชิบหาย และผมเป็นคนที่ชอบกินขนมปังมากและโคตรชอบเลย
อร่อยนะ นวลนวลนวล แต่ไส้ด้านในเย็นไปหน่อย อันนี้เป็นพายไก่
แต่นี่คือไส้โปรดผมนะครับพายไก่นะครับโคตรชอบเลยกะหรี่ปั๊บหรือพายอะไรขอเน้นไก่ไว้ก่อน
หอมแกงกะหรี่นะทุกคน เห็นไส้ด้านในไหม กวงเชียวเอ้ยไม่ใช่แน่นเชียว <laughs> ไม่กวงนะแน่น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  หมายถึงลมมันนะแน่นเลย <laughs> พายไก่ไข่เค็ม
และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองกินพายไก่ไข่เค็มในเซเว่นนะครับ
เมื่อกี้จากเขียวๆเหลืองๆอันนี้ส้มๆหน่อย ก็ให้เยอะอยู่นะเห็นไหม ให้แป้งอะเยอะอยู่นะ
นี่ก็เป็นซีรีส์ที่กินของหน้าโรงพยาบาลนะครับที่หลังจากที่ผมได้พาแม่มาหาหมอ ผมเลยต้องมาจองคิวแต่เช้าเลยมีเวลาเลือกของกินได้เยอะมากเลยทุกคน
ไป สำหรับเซเว่นหน้าโรงพยาบาล